สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขนะ แต่มีความสุขครึ่งเดียวนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกนะครับ จุกรูจุกรูนะครับ ก็นะก็ถือว่าวันนี้มีความสุขครึ่งเดียว ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ฝากพลเอกประยุทธ์นะครับ ช่วยแสดงความรับผิดชอบนะครับ ด้วยการลาออกนะฮะเพราะว่าถ้าท่านลาออกแล้วเนี่ยประชาชนจะมีความสุข100%นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ของประชาชนก็จะจบที่ลุงตู่นะฮะแต่ถ้าท่านยังไม่ลาออกเนี่ยนะครับ ก็จึงต้องมีรักษาการนายกนะครับ ก็คือพลเอกประวิตรก็รักษาการนายกไปนะครับ ก็นะฝากด้วยนะครับชายชาติทหารอย่างพลเอกประยุทธ์นะครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วนะก็แสดงให้เห็นว่ามีเหตุอันควรสงสัยแล้ว ว่าท่านไม่น่าจะเป็นนายกได้ต่อไปแล้วนะพี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามว่าท่านเป็นนายกเถื่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแบบนี้แล้ว ท่านแสดงความเป็นชายชาติทหารด้วยการลาออกเถอะครับ พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข100%นะครับ จุกรูจุกรูนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ